สวัสดียามเช้าครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green เช่นเคย วันนี้ หายไปไหนหมดไม่รู้ โอ้ มาแค่3คันครับ อันนี้มาคันสุดท้ายครับดั้ม Green ยังไม่เริ่มเลยครับ ยังไม่เริ่มทำงานเลย จะ7 โมงแล้วครับ โอ้เสียภาพพจน์หมดเลย อุตส่าห์โฆษณาว่าทำงานแต่เช้าทุกวัน อันนี้จะ7:30แล้วครับ ยังไม่เริ่มเลย ก็ไม่เป็นไรครับ มีบางวัน ที่ว่าป๋าแดง จะทำงานสายๆบ้าง โอ้โห อันตรายครับ โอ้ ป๋าแดงต้องทำทางก่อนครับเฮ้ยเดี๋ยว โอ้อันตรายหันหัวไปนู่น ชน <laughs> เกือบโดนหม้อข้าวแล้วครับ เกือบไม่ได้กินละ ดีมาเห็นทัน <laughs> เกือบคว่ำแล้ว โอ้ อันตรายครับ ถือว่าเป็น ปรากฏการณ์ของป๋าแดงครับรีบเกินไป <laughs> หยอกล้อกันไปครับเดี๋ยว ทำทางก่อนครับ ทางเมื่อวานนี่แหละ นี่ เลย เละเทะหมดเลย เดี๋ยวให้ป๋าแดงเปิดที่ใหม่ก่อน โอ้มาเปิดป่ะ นี่ครับน่าจะเปิดตรงนี้ โอ้ทางไปหมดละ เริ่มจะ วิ่งไม่ได้แล้วครับ วันนี้มา3คันก็วิ่ง3คันไปเลย ป๋าแดงบอกว่าไม่รีรออะไรละ นี่ครับ เดี๋ยวน้อยก็น่าจะนอนนี่เมื่อคืนนอนบ่อ วันนี้แยกเป็น2ทีมละ อีก โกบิโก้120เอาไป3คันครับ อันนี้ก็เหลือ6คันละ เดี๋ยวไปเบิ้ลรถเสียน้อยดูก่อนว่ามันดังไหม เอ๊ะลองเบิ้ลให้ดูหน่อยซิว่ามันดังไหม ฟังเสียงหน่อย อ๋อพอฟังได้ครับ <laughs> อย่างนี้ก็โอเคละ อันนี้เป็นร็อกกี้นะครับ ไฟฟ้าหมดเลย นะครับกระจกไฟฟ้าหมด วันนี้จะเป็น รองท็อปหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวต้องทำทางก่อนครับคนละ ประมาณ1เที่ยว ไปใส่ข้างไหนอย่างเดียวบ่หน่อย นี่ครับเริ่มขยับละ3คันก็เอา ตักไปเลยครับ นี่ครับตรงนี้หมดสิทธิ์แล้วนะวิ่งไม่ได้ละ ต้องขยับมาฝั่งนี้ครับ โอ้ เละไปหมดเลย เดี๋ยวเอาดินโพนไปทำทางก่อน หรือว่าดินจอมปลวกหรือเปล่า <laughs> ดินโพนนี่แหละพูดง่ายๆ ฟังง่ายๆ โอ้จะมีอีหนูหรือเปล่าโอ้พูดผิด มีหนูหรือเปล่า โอ้มีหนูหรือเปล่า มาดูกันครับ เอ๊ะ มันน่าจะมีนะ แต่ยังไม่เจอเลยครับ เพราะว่ามันเช้าแล้วมันน่าจะหนีไปแล้ว หนูมันชอบอยู่ตอนกลางคืนครับ อันนี้เอาไปทำทางนะครับไม่ใช่เที่ยวแรก จะทำทางก่อนเลย เดี๋ยวให้วิ่งแบบสะดวกไปเลย ไม่ต้องมีลุ้นเลยครับ ไม่ต้องมีช็อตเด็ด ทำทางก็ประมาณ 4-5 รถนี่แหละ เอาแบบให้อยู่ไปเลยครับ ใส่อีกหนึ่งเมื่อกี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไม่ต้องเอา 2-3 รอบใส่เยอะๆไปเลย นี่ครับรถ6ล้อก็ทยอยกันมาแล้วครับทำทางคนละ1เที่ยวแล้วกัน จะได้ไม่เสียเปรียบกันครับทั้งรถบริษัททั้งรถร่วมนี่แหละ <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันครับงานก็จะไปด้วยดีนะ เอ๊ะไม่มีหนูเลย ถ้ามีก็จับไม่ทันหรอกครับ ไม่มีใครลงมาเลย อยู่แต่บนรถ อันนี้เอาดินโพนหรือเอาดินจอมปลวกนี่แหละไปใส่ มันจะแน่นครับทาง วิ่งได้สะดวกเลยครับ เมื่อวานก็วิ่งอย่างทุลักทุเลเหมือนกัน เอ้ไม่ปิดกระจกเลยตอนเช้าๆหรือประหยัดน้ำมัน หรือไม่เปิดแอร์ เนี่ยครับ โอ้ พังทลายหมดเลย เอาไปเลยครับเอาให้พอเลย ทีเดียวไปเลยแล้วก็วิ่งเลยครับ ทำทางต้องเอาให้อยู่ไปเลยครับ ไม่ต้อง 2-3 รอบ 2-3 เที่ยว ตักเร็วครับป๋าแดง โอ้เขายังมาในชุดอบังอยู่ ติดใจเลย เดี๋ยวมาถามเขาก่อน ว่าเขาอยาก เปลี่ยนอะไรสักอย่างหรือเปล่าเปลี่ยนทัศนคติใหม่หรือเปล่า นะครับยังอบังเหมือนเดิมเลย ไปแล้วครับอีกคนละเที่ยว นี่ครับทำทางตรงนี้แหละ ตามด้วยสายหลอนเลยครับ คนละเที่ยวคนละเที่ยวไปเลยครับ หรือคนละสอง เดี๋ยวไปเอารถมาใส่ก่อน ทำทางกับเขาอีกสักเที่ยวหนึ่งครับ เดี๋ยวทำทางอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ก็น่าจะได้ขุดไปลง ที่แปลงเลย วันนี้แปลงก็เป็นร้อยเที่ยวแล้วครับ อยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย วันนี้อากาศเย็นสบายมากเลยครับ บรรยากาศกำลังดีเลย ไม่มีลมครับ แต่อากาศเย็นไปนิดนึง อ่ะพอแล้วครับ เสี่ยเต้ยก็มาแล้วครับ มากันเกือบครบทุกคันละขาดเสี่ยหมู บอกต่อ แล้วก็สิงห์ไฮเทคครับ วันนี้สายนิดนึงครับมัวแต่ทำทาง นี่ครับ เอาแค่นี้แหละเอาไปทำทางก่อนเอาคลิปนี้ก็ขอจบด้วย นี่แหละฮีโน่ของเสี่ยเต้ยครับขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง6ล้อดั้ม Green ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ6ล้อดั้ม Green ด้วยครับสวัสดีครับ